รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลง
ครับ วันนี้เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับแต่เพื่อให้ท่านจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ โอ้ตื่นเต้นมากการแข่งขัน
โอ้โหมันดูเดือดขนาดไหนในรอบชิงไปชมครับ
อืม ใจดีร่างกาย
หนึ่งร้อยวินาทีครับ สุดยอด สุดยอด
ไม่ไม่สนใจว่าจะแข่งใครกูชนะ อยากจะบอกว่ากูเคยชนะนะเว้ย
หลวงพ่อเจ้าค่ะ
หนูทำได้ดีมาก อายุน้อยมาก รับรองว่าไปไกลแน่นอน เป็นกำลังใจให้
เล่นเอาน้ำตาซึมอีกแล้วสามประโยคสุดท้ายขยี้หัวใจมาก
ลมโรยโชยแก้มแบบเกมรังแก
ก็ต้องขอพูดว่าวันนี้เนี่ยนะคะต้องพูดประโยคนี้เลยรักพี่เสียดายน้องนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเพลงก็คือก็ต้องร้องจะเก็บทีเดียวเสียทั้งคู่
คะแนนของน้องพึ่งจากลพบุรีคือ
มีคะแนนเต็มถึง หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ
คะแนนที่น้องพึ่งนะฮะ
หนึ่งหมื่นลืมไหม
ทำได้นะครับโอ้โห
โอ้โห
คะแนนจากทางบ้านนะครับคือ
โอ้โหห้าแสนเลยเหรอหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ด
หกร้อยเจ็ดคะแนน
ถือว่าเป็นประวัติการณ์นะครับอ้าว
ตอนนี้ล่อเป็นแสนว้าว วันนี้จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับเป็น
ฤดูกาลใหม่ ชัยนาทกับกาญจนบุรีหกท่านเชิญเลยครับ
ใช่
อ่า ยังไงพี่
สวัสดีครับ
มีใครเป็นใครกันบ้างนะฮะฝั่งนู้น
พี่แดงทำอะไรที่ไหนครับเนี่ย
เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลนงคร
พี่ต้องประกวดกับเขาไหมหรือว่าพี่ไม่ต้องประกวดพี่เป็นคนนำมาเลย
ประกวดมาครับ
อ๋อแสดงว่าพี่ชอบร้องเพลงด้วยอะไรด้วย
ชอบร้องเพลงด้วยครับ
ถ้าเกิดขี่วัวกระทิงพี่อยากเจอคนไหนที่สุดครับ
คนไหนก็ได้ครับ
เน่
น่ารักทุกคนเจอคนไหนก็ได้
นะระดับแดงชัยนาทแล้วผมจะบอกให้ผ่านมาทุกสมรภูมิ
อ่า เหมือนนักสนุกเนาะแดงชัยนาท
อ่ะแดงชัยนาทอ่ะ
อ้าวอ้อมชัยนาทยังเรียนอยู่หรือทำงานแล้วคะ
เรียนอยู่ปริญญาตรีปีสองค่ะ
เรียนเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เรียนเอกดนตรีค่ะ
เอกดนตรี
โอ้
อ่าเพราะฉะนั้น
เอกร้องเลยป่ะ
อ๋อไม่ค่ะ เป็นเปียโนค่ะ
เปียโน
อ๋อเอกเปียโนนะอ่าโอเคโอเคน้องอุ้มนะคะ
อ๋อนี่เป็นนักเปียโน อุ้มชัยนาท
น้องอุ้มอยู่ชั้นไหนเอ่ย
ค่ะ อยู่ชั้นมสองค่ะ
เคยประกวดร้องหรืออะไรใดๆไหม
ประกวดตลอดอะค่ะ
เคยไหมคะร้องเพลงแล้วอยู่ต้องอยู่บนวัวกระทิงเนี่ยครับพี่
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยนะวันนี้ลองดูนะอ่าโอเค
ค่ะ
ฟังกาญจนบุรีน้องกวาง
อ่า
น้องกวางยังเรียนอยู่ปะครับ
ยังเรียนอยู่ค่ะ
ชั้นไหนคะ
มัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ครับ
หน้าตาเนี่ยมันตื่นเต้นหรือตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นหรือนี่มันรัดหน้าหรืออะไร
เปล่าค่ะ
อ๋อเหล็กไปดัดฟันเลยดัดฟันอยู่นะ
คุณนกดูมีความสุขกับวัวกระทิงมาก ทำงานอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายทุกอย่าง
เฮ้ยไม่เอาสิขายทุกอย่าง
ขายของชำค่ะ
ขายของชำเป็นร้านขายของชำไงก็เลยขายทุกอย่างไงสากกระเบือยันเรือรบไงขายของชำหยิบอะไรได้หมด
คนสุดท้ายอ่ะพี่ว่าชื่ออะไร
ชื่อยน
ยน เปิดมาเป็นเนตร ใครตั้งให้เนตร
พ่อแม่เลยครับ
ตอนแสดงว่าตอนเล็กๆหน้าเราน่ารักมากใช่ไหม
เมื่อหนวดออกก็น่ารัก
อ่า อ๋อนี่ไว้เพื่อให้มันแบบว่า
กลัวจะน่ารักเกินไป
อ๋อกลัวน่ารักเกินไปเนตรทำงานอะไรหรือเรียนอยู่
เป็นเป็นเป็นช่างรองเท้าครับตอนนี้
แล้วเวลาทำไปก็ร้องเพลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ร้องเพลงไป
ชอบร้องเพลงของใครครับ
ของพี่ชมพูครับ
ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อยเฮ้ยพี่ผมให้ชนะเลยเพราะว่าตั้งแต่มาเป็นกรรมการเกือบสองปียังไม่มีใครร้องเพลงผมเลย
ร้องอยู่ตรงนี้แล้วมองหน้าพี่ชมพูแล้วร้องเพลงชมพูนี้
คิดดูให้ดี คิดดีๆอีกที รักที่เราเคยมีเป็นเพียงเมื่อวาน
โอเคเนี่ยกลับมา
เดี๋ยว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 มึงสนิทอะไรกับคุณเนี่ย
ก็ไม่รู้เห็น ผมชอบเห็นป๋าเขาสนิทกับใครทั่วไปทุกคน
ใช่ใช่ดิ
ไม่มีใครอยากสนิทกับเขาหรอกแกนี่แหละ
พี่ชอบน้องพี่ชอบ
อยากกอดพี่ชมพูมากกว่า
เอาเอาเหรอ
เอามามา
จะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ย
เขาชอบพี่ชมพูมาก
เป็นบ้าเป็นบ้าคนนี้เป็นบ้า เนตร
เฮ้ยก็มีสิทธิ์อยู่นะ
อย่าบอกนะว่าเนตรเขาเป็นด้วยอะพี่
อ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าสองจังหวัดถ้าผ่านไปถึงแชมป์ไปได้ห้าแสนจะเอาไปทำอะไรนะครับ
กับผมนายวัชระกระแสชัดปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอสรรบุรีจะนำเงินรางวัล ห้าแสน บาทมาพัฒนาชุมชนโดยการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายให้กับชุมชนในเขตพื้นที่อำเภอสรรบุรีของพวกเราเย้
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีถ้าชนะนะครับจะได้นำรางวัลนั้นเอามาสร้างศาลาอเนกประสงค์เพื่อที่จะให้ในหมู่บ้านนั้นได้มีโอกาสให้ประชาชนได้มาใช้ทำกิจกรรมต่างๆกันนะครับ
ท่าม่วงสู้เฮ้ แปดแผ่นป้าย เริ่มต้นด้วยดีแคชลูกชิ้นเนื้อโกลเด้นเซเว่นอีเลฟเว่นผ้าอนามัยลอเลตซีพีครับ เอส ยี่สิบหก Progress Go สบู่เบนเน็ต ซี เอ็น อี แล้วก็ออนทอนพรินเซส
ฝั่งกาญจนบุรีนะครับ เริ่มจาก Chevrolet Trailblazer Attack Easy แว่น Beautiful เครื่องปรับอากาศไดกิน ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน โรซาเป๊ปซี่ และ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ครับ
เริ่มการแข่งขันคู่แรก ทีมชัยนาทเลือกป้าย ซี พี เจอพี่เนตร ทีมกาญจนบุรีเลือกป้ายโรซ่าเจอน้องอ้อมครับ
เคยขี่วัวขี่อะไรมาไหมขี่ม้าอะไรอย่างงี้
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยมอเตอร์ไซค์
เคยครับ
อ่ะเคยนะอ้อมอ่ะ
มอเตอร์ไซค์
แล้วไม่เกี่ยวกับกระทิง
มอเตอร์ไซค์
เหมือนกันมอเตอร์ไซค์วิบาก
จริงหรือเปล่าเอ้ยของเราไหวแน่นะ
ไหวอยู่แล้ว
เราเล่นเปียโนด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
เอออ่าฮะ
ใจเขาร้องเพลงอะไรครับคู่นี้ เอา
โอ้โหเพลง
เดี๋ยว
ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังเปลี่ยนกรรมการที่จะพลิกป้ายได้ไหมไม่เอาตั๊กได้ไหมมันไม่มีจังหวะอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝึกเผื่อ
จะลองฮะจะลองหมุนแล้วฮะ
เพลง
ครับเพลงอะไรครับ
ยกยกอันนี้ยกตั้งอย่าเพิ่ง เปลี่ยนกรรมการเหรอพี่
ไม่ได้
พี่เปลี่ยนกรรมการ
แล้วพวกนี้คือกรรมการที่ราคาถูกที่สุดแล้ว ใจนักเลงนะฮะดนตรีมาดนตรี
เธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว
ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ
จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง
เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าใครต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
ร้องดี
ไอ้น้องไอ้น้องผมเนี่ยโอเคมันร้องแบบนักร้องไอ้คนนี้ร้องเหมือนพยายามอ้อนวอนอะไรสักอย่าง เหมือนอยากจะบอกอะไรกับทั้งบ้าน ให้เธอได กับมีเมียยัง
มีมีครับ
มีแล้วใช่ไหมนี่ร้องให้เมียฟังหรือเปล่าหรือว่าไง
ให้ฟัง
ให้เมียฟังใช่ไหม
มาด้วยเปล่ามาด้วยเปล่า
ผมเนี่ย
นี่เหรอ
อ้าวเหรอ เอาอะไรกัน
โอ้โหนี่แสดงว่าชอบชมพูมากนะเรา
เมียชื่อ
เมียยังหาชื่อบุ๋มเลยอ่ะ ให้ชอบชมพูขนาดนั้นเลย
สไตล์เดียวกัน
อ๋อ
อ่าพร้อมยัง
พร้อมสิพร้อมสิไป
อ่ะไปอ้อมเรา
ขอโชคดี
ยืนดูเขาก่อนนะ
มาขึ้นไปเออโอเค โอเคนะใจนักเลงนะฮะดนตรีมา
อยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงมันปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูก ทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้มอวยพร อวยพร อวยพร
โอ้ ยังไม่ทันได้อวยพรเลย
รู้ยังว่าทำไมให้ร้องก่อน เพราะมันจะได้ฟังเยอะ
ๆโอเคสำหรับน้องอ้อมนะฮะก็ทำไปทั้งสิ้น สี่สิบสอง วินาทีครับ โอเคโอเคเดี๋ยวตาพี่เนตรบ้าง
ถึงคำว่าอวยพร เมื่อกี้จับปั๊บตัวร้อนวูบขึ้นมาเลยอ่ะมีของอ่ะ
เล่นของเหรอ
มีของไม่ก็ไข้หวัดใหญ่ แข็งแรงนะเนี่ยแข็งแรง สี่สิบสอง วิดนตรี
ตัวฉัน เขา สั่นไหวใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่ง ตัดสิน ว่าฉันต้องถูก ทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
<laughs>
ไม่รู้ว่ากระทิงเรานี่
ทำไมครับพี่
มันดุหรือว่ามันเกลียดแน่ไม่รู้ช่วงลงแล้วเขาคุย ประมาณส่งเนี่ยส่งไปอ่ะโอเคคุณเนตทำไปทั้งสิ้น
เนตทำไปห้าสิบสามวินาที
กาญจนบุรีขึ้นนำไปก่อนเป็น สิบต่อศูนย์ คะแนน ในคู่ที่สอง กาญจนบุรีเลือกป้ายแว่นบิวตี้ฟูลเจอพี่แดง ส่วนทีมชัยนาทเลือกป้ายลูกชิ้นเนื้อโกเด้งเจอพี่นกครับ
พี่แดงเมียมาไหมเมียมาไหม
นก
มาครับมาครับ
อย่าบอกว่าเมียร้องคนสุดท้ายอย่าบอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อย่าบอกนะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อ
ภรรยาคนไหนครับภรรยา
ภรรยาถือรูปผมนะครับ
เอ๊
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอารูปตอนไหนมาใส่เนี่ย
ประมาณ
ยังกับคนละคนน่ะ
ประมาณสองปีครับ
พี่เป็นนักร้องแฮะ
เป็นนักร้องครับ
ตอนหาเสียงร้องเพลงไหม
ร้องเพลงครับเป็นเป็นคนบันทึกเสียงเองเวลาหาเสียงพี่กิ๊กครับชอบช่องเจ็ดมาก
นี่ไง โอ้โห เลย
ขอร้องลิเกขึ้นคำลงคำแบบชมช่องเจ็ดนิดได้ไหมครับ
ยาวไหมอ่ะยาวไหม
นิดเดียวสั้นๆ
หมดเวลา
เพราะว่าน้องมิ้นเป็นลิเกด้วยครับ
อ่ะพี่ร้องแล้วเขาลำนะอ่ะพี่แดงร้อง
สิบนิ้วกราบเท้า ร้องทัก ปัญญาพรยอดรัก คนหน้าเศร้าๆขอ กราบแฟนหนุ่มแฟนสาวใบหน้าขาวๆคงไม่เคิน รายการกิ๊กดู เขามีที่เด็ด อยู่ที่ช่องเจ็ด จงเจริญ
โอ้โห โอ้โห พี่ครับนกบอกว่าอยากขี่แล้วครับซ้อมมานานแล้วเปรี้ยวปาก
ร้องสิร้อง
นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม่มา
โอ้แหบอย่างเดียวเลย
อยากโทรไปหา ก็กลัวพัญญาของเธอรับสาย
เออ
นอนรอความหวังที่ได้แต่หวัง ยังไร้จุดหมาย
เออ
คนโสดก็มีทมไป
ประกบคู่ได้ถูก
ไม่รู้ทำไมต้องรักแฟนเขา
น่า พี่สะง้อสะแงะได้ใจมากเลย
ขอรีบขอโทษภรรยากัน
เออเอาเมียจะเผาลูกผัวทิ้งแล้วเนี่ย อะไรนะ
อ้าวขึ้นเลย
ไม่เดี๋ยวนี้เพลงเพลง
ฟังผมก่อน อ๋อเพลงพี่พี่หยุดหยุดให้พี่แอดพี่แอดถือให้พี่แอดถือ แล้วดูด้วยว่าพี่แอดก็ทำไงกรรมการครับ
เพลง
ว้าย โอ้ย อาต้นหอม มันจะยากอะไรวะ
คือเพลงคือเพลง
ชื่อเพลงไอ้ยกไว้ก่อนสิยกไว้ก่อนครับ
ตัก
แบบบอกมวยอ่ะ
นี่ ทำอะไรสงสารแอดบ้าง
อ้าวเบน
ชมทุ่งของจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติ ป่ะพี่เราไปรอเราไปรอที่เรา
มา
สู้ค่ะ
ชมทุ่งนานๆนะอย่ารีบลงนะพร้อมแล้วดนตรีไป
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายกันและเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ
โอ้โหไปเร็วมากไม่กล้าดูเวลาเลย
ขาเขาสั้นไม่สามารถจะคีบวัวไว้ได้ จริงๆ
อ่ะ คุณนกนะครับทำไปทั้งหมดสามสิบห้าวินาท
โอเคีโอเค
พี่แดงเชิญ
พี่แดง อ่าอ่า ประธานสภาเทศบาลพร้อม ชมทุ่งดนตรีมา
เฮฮาฮาเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมพูดพัด
แต่พี่แดงเนี่ยเขาลงแบบ
เขาเป็นคนสุภาพ
มากเลยนะพี่
เป็นคนสุภาพ
ค่อยๆก้าวลงค่อยๆก้าวลงจากวัวเพราะว่าคิดว่าคะแนนคงนำแล้วก็ค่อยๆลง
ค่อยๆลงอย่าง
ไม่ให้เสียบุคลิกภาพของประธานสภา
คุณแดงชัยนาททำไปถึงสี่สิบสามวินาที
ท่านประธานนำทีมชัยนาทตีเสมอเป็น สิบต่อ สิบ คะแนนคู่สุดท้ายน้องอุ้มและน้องกวางจะเจอเพลงอะไรไปดูกันเลยครับ
แก้วปิ้งไก่
เป็นเพลงเศร้าๆค่ะ
คนละท่อนดิคนละท่อน
อีแก้วปิ้งไก่
ยอม
วัดมะวึง
ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม
นน
ผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพง
มาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย
โอเค
เฮ้ยต่อต่อต่อดนตรีดนตรีต่อด้วยขอร้องด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนหยุดนะเมื่อกี้ตั๊กลีลาบอกว่าเพลงนี้เศร้า
ฮะ
เพลงเศร้าอีกสองคนนี้ไอ้แก้วปิ้งไก่
พี่แล้วพี่ว่ามันไม่เศร้าเหรอเขาเป็นแม่ค้านะเขาขายไก่เขาอยู่หน้าเตาร้อนก็ร้อนเขาน่าสงสารไหมล่ะพี่
อ่า เมื่อกี้พี่ฟังพี่อินพี่จะร้องไห้ น้ำตาพี่กำไหล เฮ้ย ทรงคุณวุฒิจริงๆ อยากจะบอกว่า คนอื่นพี่ก็อยากหามา แต่พี่ไม่มีทุน
โอ้เอาเหอะห้าตัวร้อยอะพี่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
เราราคาแพ็คนะเราเหมาแพ็คนะ
ยังยังกับถุงเท้าที่เขามัดเป็นก้อนๆขาย
แป๊ก อ่ะโอเค
อ้าวใครก่อนเมื่อกี้
อุ้มขึ้นก่อนนะลูกนะมาขึ้นดีๆนะลูกนะ แก้วปิ้งไก่ พร้อมแก้วปิ้งไก่เพลงแสนเศร้าที่สุดในศตวรรษดนตรีมา
อีแก้วปิ้งไก่ ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องอีทเฮียอาลุงคำปลาน้องจ้าพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
เป็นไงเป็นไงชอบใหญ่ร้องไห้กรรมการร้องไห้กันหมดเลยฮะ
เศร้ามากอะค่ะ
ผมบอกแล้วเพลงมันเศร้า
เศร้ามากเลยเหรอ
สะเทือนใจ
นี่ไม่เอาแล้วนะเพลงเนี่ย
ค่ะ
พอแล้วนะครั้งสุดท้ายแล้วนะ
มันเศร้าแต่ไหนรู้ไหมอีแก้วปิ้งไก่อยู่หน้าวัดมะวึงเนี่ย
ท้ายวัดท้ายวัดประวึง
วัดมะวึง
อยู่ที่ไหนวะวัดมะวึงเนี่ย
อ้าวน้องอุ้มนะครับทำไปได้ทั้งหมด สี่สิบแปด วินาที
โอเค
ถือว่านานนะเมื่อคิดของวันนี้
ผมว่าน้อง
เนี่ยกล้องกล้องมาจับหน่อยเร็วน้ำน้ำ
ไม่
น้ำตาไหลเต็ม
ผมว่าน้องกวางนี่นะ
เฮ้ยพอแล้ว
ตากรรมการ
ไม่เขาอยากโชว์เขาอายุมากน้ำตาเขาแห้งอะนานๆจะมีน้ำตาไหลออกมาปลาปลื้ม
ไม่ใช่มันมันขำ
น้ำตาไหลเรียกกล้องมาถ่ายอะไรเนี่ยอ่าไปเลยค่ะ
มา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 ขึ้นไปขึ้นไปไปไหนเลยนี่นี่
เฮ้ย ตลกนะตลก ตลกแล้ว
วับ
อ่า โอเค แล้วไม่ต้องเล่นแล้วนะร้องหงร้องไห้ไม่ต้องแล้วนะพร้อมแล้วดนตรีไป
อี แก้วปิ่งกา ท้ายวัด มาวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งในสยาม ผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่ แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนนิดน้องอีทเฮียอาลุงขับปลาล่าน้องจ่าพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
เอาละ
อี แก้ว
เวียนหัว
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เวียนหัวไว้ลุกลุกเอ้ยเดี๋ยวอ้วกแตก
อ่าอ่า โอเคมา โอเคไหมคะ
ไหวเปล่าเนี่ย อืมชอบไหว
ไหวค่ะ ไหว
ไหว ไหวไหมไหวค่ะ
สำเนียงเมืองการสำเนียงเมืองการสำเนียงเมืองการไหวไหม
เมื่อ นี่เสียงเมื่องานเหรอเสียงเมื่องานไหวค่ะโอ
ไหวค่ะ
อ้าว
เคทำไปเท่าไหร่
ทำไปเท่าไหร่ครับ
โอ้ห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ห้าสิบเก้าวิครับ
จบการแข่งขันช่วงแรก ทีมกาญจนบุรีขึ้นนำ ยี่สิบต่อ สิบ คะแนน เป็นหน้าที่ของสองสาวเสียงดี น้องมิ้นและน้องบุ๋มครับ
บุ๋มเด็กเนตรเจอมิ้นเด็กน้อยอ่า
เอาไหมว่ามิ้นเด็กแดงดีกว่า
เอามิ้นเด็กแดงเลยเหรออ่ะได้ขอดนตรีฟังน้ำเสียงดูก่อนว่าคู่นี้เป็นอย่างไรดนตรีมาครับ
หากไม่รักจะห่วงไหม จะห่วงทำไมบอกฉันสิ ที่ต้องระแวงอยู่ทุกนาทีอย่าคิดว่ามันไม่เหนื่อยใจผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนเข้าใจความรักอยู่เหนือคำว่าใดๆทั้งที่เป็นแค่เรื่องง่ายๆแต่ผู้ชายไม่เคยรู้เลยฉันว่าเธอแค่เรื่องง่ายๆแต่ทำไมทำไมรู้เลย
โอ้โห
โอ้
สูสีกันทีเดียวนะครับสิบคะแนนอาจจะไม่มีผลหรืออาจจะมีผลมากก็ได้ช่วงหน้ากลับมาดูครับคุณบุ๋มจะได้ร้องก่อนกาญจนบุรีครับสักครู่เดียวครับ
ยเสียงดีนะ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง ห้าตารางวา
เป็นคนเสียงใส
ฉันขอ
คมชัด
แม่มาทำเป็น
ชัดเจนกังวาน
อ่า
มันกระแทกเข้ามาถึงอารมณ์และยิ่งคุณบุ๋มเนี่ยเป็นคนตาโตแล้วเขาจิกตามาก
อ่า อ่า
ดิฉันมีที่ห้าตารางวา
เขาร้องให้สามีเขาฟังอยู่เขามอง
เขามองสามีเขาไง
อ๋ออ๋ออ๋อคุณบอก
สามีเขาว่าหลังบ้านเนี่ยกูขุดหลุมรอมึงแล้วนะ
วันนี้วันแม่บอกรักคุณแม่แล้วมาลุ้นโชคกับยาสีฟันดาลี่ในช่วงสดชื่นทั้งวันทุกวันดาลี่ให้โชคทองแจกของรางวัลมากมายรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสองรางวัลทุกสามเดือนแจกทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทสองรางวัลรางวัลใหญ่แจกทองคำมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทอีกสองรางวัลทางบ้านเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่กล่องยาสีฟันดาลี่ทุกรสทุกขนาดส่วนร้านค้าเขียนลงบนคูปองแล้วส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนสองคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์สัปดาห์นี้เช่นเคยครับผมจับสองรางวัลทางบ้านหนึ่งรางวัลร้านค้าอีกหนึ่งรางวัลมา ผู้โชคดีจากทางบ้านได้แก่เด็กหญิงกฤติลาจิตตโรภาสจากกรุงเทพส่วนร้านค้าได้แก่ร้านสมชายพาณิชย์จังหวัดชัยภูมิยินดีด้วยนะครับส่งชิ้นส่วนกันเข้ามาเยอะๆนะครับหมดเขตสิบห้ากันยายนนี้กับยาสีฟันดาลี่